สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทยจำกัด
อ่ะป๋าครับมาต่อดีกว่าครับเดี๋ยวเบรกสุดท้ายของภาคแรก
ป่าแล้วตอนนี้ลงจากคันนาไปแล้ว
ครับ
ไอ้250เนี่ยลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
Vespa ป่าผูกอยู่ลากไปตามติด
คือตัวผมเองเนี่ยจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ไอ้คันหน้าเป็นยังไงหรอก
ครับสุดท้ายฮะถึงกันทะลักก็กลับเอาคันนั้นกลับมาที่ชลบุรีได้ไหมถามเอารวบรัดเลยป่ะ
รวบรัดเลยนะ
กลับมาได้ไหมป่ะ
รวบรัดมานั่งรถไฟ
กลับมาเอานั่งรถไฟ
อ๋อรถไฟกลับมา
มาลงโคราช
ครับ
มาลงโคราชก่อน
อืม
จากโคราชก็ยกขึ้นมากรุงเทพ
ใช่
ทั้งสองคันเลยไม่บ่ารถ
ทั้งสองคันแล้วไอ้เขาก็ซ่อม รู้สึกจะเปลี่ยนล้อหน้ามันล้อหน้าดุ้งมั้งล้อหน้าฮอนด้าเขาเนี่ย
ครับ
ไอ้เวส
Vespa ของที่ยืมกันมานี่
ป้าสุดยอด
เป็นไงครับป๋า
มันบูบี้หมดก็ตามแต่ของมันยังซ่อมได้ซ่อมมารู้สึกสองรอบนะรอบแรกบอกโอเคจบแล้ว
ครับ ครับ
เราก็ขี่ไป จะไปถึงไอ้ทางเนี่ย ไอ้กองทหาร
ครับ
กองทหารอยู่เลยโคราชหน่อยมีกองทหารนะ
อ่า
ไอ้ค่ายทหาร
ปรากฏว่า พัง
สุรารีสุรารี
เออพังก็ต้อง
ลากลับ
ลากลับอีก
อืม
ซ่อมร้านเดิม พอซ่อมเสร็จปุ๊บทีนี้โอเคเลย
จากโคราชกลับ
ขี่กลับ ครับ
โอ้โหนั่งรถไฟมาแค่โคราชเหรอป่า
ครับแล้วขี่กลับชลบุรีเลยครับ
แล้วขี่กลับชลบุรีอีก
ครับ
อือหือ
ขี่กลับชลบุรี
แล้วคนซ้อนนะป่า
คนซ้อนนี่รู้สึกไปโรงพยาบาลนะไปโรงพยาบาลทำแผลทำอะไรแล้วก็พยุงมา
พยุง
พยุงมา
ไหล่
เขาไม่ยอมนอน
ไม่ยอมนอน
ไม่ยอมนอน
ขออีกคำถามหนึ่งก่อนไปบ้านป๋า ป๋าครับเมื่อกี้พูดถึง Vespa พูดถึงแรมมากที่ป๋าเก็บไว้สุดเนี่ยป๋ามีความผูกพันอะไรกับแรมที่เขาบอกว่าเมื่อก่อนยกให้ฟรีกันนะใช่ไหม
คัน ใช่
แรมจริงๆแล้วเนี่ยแรมเบต้าก็บอกแล้วว่า มันเนี่ยขี่ไปแล้วเนี่ย มันเสียอะไรมันไม่ค่อยมีมันคะแนนเนี่ยฝ่า
อ่ายุคในยุคนั้น
จะ
ครับ
เรือเข้า
อืม
สินค้ามา
ครับ
นะ รถก็จอดจอดบางคนก็เบื่อ
อืม
ว่ารถญี่ปุ่นเข้ามา
มากมาย
มากมายมีให้
อืม
อะไรถูก
เลือกมีอะไรให้เลือกใช่ไหมยามาฮ่าแมวป่าอย่างงี้ซูกิเอร้อยอย่าง
คันแรก
อ่า
งี้
คันแรกแรมป่าซื้อกี่บาท
แรมเด้อ แรมนี่ผมก็ซื้อแพงนะ ซื้อตั้ง3,000
อันนั้นแพงอะครับป๋า
ทีวี
ยุคนั้น
175
ทีวี 175
ทีวีด้วย
175
สองหรือสามครับป่า
สาม
สามทีวี175 3,000 บาทครับหมอ
ยุคนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์หนุ่ม
ต้องมี300,000กว่าครับ
แล้วไปซ่อม
อ่า
เพื่อนเขาซ่อม Scooter
ครับ
ซ่อมเสร็จแล้วก็บอกว่า รถเสร็จแล้ว
ครับ
เราบอกเท่าไหร่เราคิดว่าพันก็แพงแล้ว
ครับ
นะ3,500
ซื้อรถ3,000 ซ่อม
เดี๋ยวนะ ซื้อรถ3,000ค่าซ่อม3,500แล้วทำไงอะป๋าเข้าซื้อรถ
ทิ้งเลยทิ้งเลย ผมไม่เอาเลยเรื่องอะไรผมจะเอาตังค์ตั้ง 3,500 เพื่อเอารถคันเก่าไปอีก
ทิ้งเลย
เอา 3,500 ไปซื้อรถคันใหม่ไปดีเลย
ป่าครับยังอยู่ไหมครับอู่นั้น
ก็รถคันนั้นผมก็ไม่เคยไปตามอีกเลยเพราะก็คงจะ ขายไปเศษเหล็กไปแล้วล่ะ
นี่ ผมว่าประวัติเรื่องราวของ Scooter ของป๋านี่แบบ
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะครับ
ซึ่ง คันแล้วอาจารย์หนุ่มเรา อยากย้าย
เดี๋ยวเราไปบุกรังดีกว่าไปบุกรังดีกว่า
เราอยากย้ายไปบ้านป๋าดีกว่าว่าแบบ
เดี๋ยวก่อนจะติดเบรกบอกนิดนึงที่ผมจะไปเชียงใหม่เนี่ยผมไม่เล่าเพื่อท่านผู้ชมฟัง
ครับ ครับ ครับ
ผมเนี่ยตั้งใจของผมจะไปเชียงใหม่ตั้งแต่จะปั่นจักรยานแล้ว
แล้วสรุปถึงไหมป๋ากี่
แล้วสรุปแล้ว
ได้
ครั้งที่สองก็ไม่ถึง
อ่า
ครั้งที่สองนี่ไปฟังที่พยุหคีรี
ครับ
แล้วไปฟื้นที่นครสวรรค์โรงพยาบาล
ไปไม่ถึงเหมือนกัน
ตอนนั้นขี่อะไรไปป่าก็พยุหะ
รถไม่ใช่รถของผมรถคาวาของเพื่อน
อีกแล้วนะครับ
เอาให้ผมขี่ เขาซ่อมทางปรากฏว่าเขาทางเบี่ยงเขาเอาไม้กระดานตีปิดตะเกียงแขวนมันไม่เห็นตะเกียงมันไอ้คันแรกมันชนตู้มไปเลย
สัตว์เต็ม อ่า
แล้วผมเห็นแวบๆผมก็เบี่ยงพอเบี่ยงแล้วผมนึกตัวเองว่าผมกิ้งไปกี่ตลบก็ไม่รู้
แล้วก็หลับไปเลย
แล้วหลับไปเลยไอ้ฟื้นอ้าวที่ไหนเนี่ยโรงพยาบาล
แล้วสุดท้ายครั้งที่เท่าไหร่ป๋าถึงเชียงใหม่
แล้วเขาจะเย็บหัวผมผมไม่ให้เย็บยังเป็นแผลเป็นอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
นะแล้วครั้งที่สามขี่ BM ไปประคอง
อ๋อ
ไปเจอเพื่อนบอกเฮ้ยไปทางนี้ดีที่สุดไปทางไหนไปทางแม่เสลียง
โอ้โห
เขาบอกทางสุดยอดบอกเชื่อมันไปทางแม่เสลียงผมก็เอากลับ
ผมงี้เลยครับ
เกือบเอาตัวไปรอด
แต่ก็ถึง
ถึงเชียงใหม่ครั้งที่สาม
โอ้โห
โอ้ประวัติเรื่องราว
เป็นไงครับไรเดอร์ตัวจริง
ไรเดอร์ตัวจริง วันนี้เราได้มา
นะ
จริงๆแล้วเราไม่พูดจริงๆนะอาจารย์หนุ่มผมอยากคุยกับป๋าเนี่ยหลายๆเทปแล้วก็หลายๆหลายๆมุมหลายๆรอบ
ไม่เป็นไรโอกาส
อยากให้คุณผู้ชม ได้มานั่งตรงนี้แล้วได้มารู้ว่าเฮ้ยการฟังเรื่องราวแบบนี้ทำให้เราคนเล่นรถ Scooter แล้วมีเสน่ห์แล้ว
มันมีเสน่ห์นะ
มันมีเสน่ห์มาก
ก็ ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยความรักระหว่างคนกับรถเนี่ยมันเกิดเรื่องราวมายังไงถึงเกิดเรื่องราวเป็นนักสะสมทุกวันนี้ของป๋า
เฮ้ยมันมากมายจริง ครับผม
นะเดี๋ยวยังไงต้องปิดไว้ก่อนสำหรับภาคแรกนะอาจารย์หนุ่มขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยครับอาจารย์หนุ่มครับ
EP 2 เดี๋ยวชมกันนะครับขอขอบคุณนะครับ
โอเคครับ
Vespa Forever Club นะครับ by เตชะอัมพรนะครับคิดถึง
ครับ
New Vespa คิดถึงเตชะอัมพรครับ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ฝ่ายขายให้ครับสนใจติดต่อโทรมาเลยครับ
ครับ Vespiario นะครับบริษัทแม่ของเรานะครับที่นำตำนานดีๆนะครับกลับมาสู่ประเทศไทยครั้งครับ
ครับผม
สถาบันกวดวิชาทัวร์แมทครับอยากเป็นในร้อยมาเรียนกับเรานะครับ
แล้วก็ใครอยากติดตามรับชมย้อนหลังเข้าไปดูได้ที่ไหนครับอาจารย์หนุ่มครับ
ทาง YouTube Channel นะครับเรามีเป็นช่องนะครับพิมพ์เข้ารายการภาษาไทยนะครับต่อด้วยคำว่า Scooter Rama ภาษาอังกฤษนะครับไปดูรายการย้อนหลังเรามีให้กับทุกเทปแล้ว
แล้วก็มีแฟนเพจ
นะครับแฟนเพจนะครับ
สกูตเตอร์รามา
Scooter Rama ทางแฟนเพจ Facebook นะครับวันนี้เราต้องขอขอบคุณร้านนักสเม็ดนะครับ
Facebook ครับผม อีกครั้งหนึ่ง
ที่ ร้านสวยๆนะครับ
ป๋าพามานั่งแล้วชิลแล้วก็มีโอ้โหมีน้ำมีอะไรให้เรานั่งแล้วก็บรรยากาศดีมากยังไงแวะเวียนมาได้ครับที่นี่ครับอ่ะฮะ
มีเครื่องดื่ม ครับผม ร้านเสม็ดนะครับชลบุรีครับ
แล้วก็สำหรับ Scooter Rama ของเรายังไม่ลาแล้ววันนี้ยังไม่ลาป๋าด้วยเพราะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวไปชมกันอีกเราจะไปบุกบ้านป๋า
นะ EP 2 ครับ
EP 2ว่า
บุกรังยอดมนุษย์ครับ
ถูกต้องครับวันนี้มาเรียนรู้เรื่องราวคร่าวๆกันก่อนนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
ครับผม
ครับ
ไปดูที่บ้านป๋าว่าไอ้มุม Scooter แบบ collector ระดับประเทศเนี่ยมันเป็นแบบไหนแล้วเราจะแบ่งหมวดหมู่อะไรให้ได้ชมกันบ้าง
เป็นยังไง นะ ครับผม
อย่าลืมครับไตรภาคนี้ครับกับ ป๋าโรจน์ชลบุรีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทยจำกัด